นี่น่าเชฟนี้จำไว้เลยป้อมโคบาชิต้องเดินที่นี่นะ
โคบายาชิ
โคบายาชินี่เป็นโจเซกิสมัยนิยม เมื่อวานคุณจักรเล่นเล่นกับครูเกรซ จริงๆนำ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่ต้นต้นยันจะจบแล้วไปอ่านหมากพลาดแล้วอ่านหมากตรงนั้นมันอ่านยากมากอ่านไปยี่สิบนาทียังอ่านไม่ออกเลย คือจริงๆครูจักรมันทะลุออกไปได้แล้วฆ่าครูเกรซตายหมดทั้งกระดานเลย อ่านไม่ออกไม่เห็นไม่ใช่ไม่เห็นคิดไม่ออกพลังไม่มี คือเดินทะลุออกไปคือคือคือ ตายต้นเกมเหรอ เอากินนี้ก็โอเคนี่ ก็ออกมาตรงนี้ ออกมาตรงนี้เออ ข่าวดีนะข่าวไม่เร็วเลยนะ ข่าวใช้ได้เลยข่าวหน้าเดินนี้มากกว่าปะ ได้เดินได้หมดแล้วเกมจริงๆนี่น่าโอเคนะ ได้อยู่นะเตียนฟรีก็ได้เนี่ยเตียนเชื่อมเตียน แต่นี่ก็ยังได้ เกมจริงทิ้งมือมาเล่นที่อื่นเลยก็ได้ไม่ได้ผิดนะเดินได้โอเค อ๋อฮะ ปิดบ้านจำไว้เลยทุกกรณีทุกคนนะเชฟนี้กระโดดหนึ่งเมื่อไหร่ ก็กระโดดที่นี่ เกือบเกือบทุกกรณีนะครับเกือบเกือบทุกกรณี เดินต้องเดินที่นี่ เข้ามุมไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับแพนดี้ แซวกระดานนี้นีน่าต้องตายป่ะมีตายป่ะ ดูทรงแล้วเหมือนมีตายเลย
มี มีเออมีตายแล้วก็ มีมีตายสองกลุ่มแล้วก็มีเออกลับมาเซกิค่ะ
คืออย่างนี้จะบอกว่ากระดานนี้คือดูแค่ตรงนี้ โจทย์อยู่ทำน้อยกว่าแพนดี้ เฉพาะกระดานนี้นะมันมันบอกว่าโจทย์ทำน้อยกว่าเพราะเปิดเกมมาอยู่อ่ะโอเค เปิดเกมมาขาวอ่ะดูดูโอเคเลย คือ opening รูปร่างโครงสร้างเดินโอเคแต่โจทย์อาจจะทำยังทำน้อยอยู่ต้องทำโจทย์มากกว่านี้ เอ่อรูปนี้ รูปนี้ดู ดู แปลกๆนะ เอาแล้วทำไมไม่ปิดตรงนี้ เชฟเซนเต้ไม่ใช่หรอปิดนี่แพนดี้ก็ต้องเชื่อมแล้วนี่ เนี่ยเชื่อมแล้วแพนดี้ไม่ค่อยดีแล้วกระโดดพังเข้ามาก็ได้ หรือเดินปักตัดได้ไหมตัดได้ไม่มีอะไรหรือหรือเดินอย่างนี้ก็กำก็โอเคแล้วอ่ะ เดินแค่นี้ก็ดีแล้วนีน่าก็จะดีดีกว่าเกมจริง คือจริงกับแพนดี้ไม่ต้องเข้าไปอย่างนั้นลูก คือคือออกมาเวเวลักษณะเนี้ยถ้าถ้าเป็นอย่างเงี้ยคือคือก็ จริงๆอะตรงนี้อันตรายมากกว่าแถวๆนี้กูจักกลัวแถวๆนี้มากกว่าสำหรับของแพนดี้แถวๆนี้ กลัวแถวนี้มากกว่า แต่ถ้าจะเดินเข้ามุมก็เข้าจากฝั่งฝั่งทางด้านนี้ดีกว่า ถ้าจะเดินจากด้านนี้สไลด์สไลด์แค่นี้อย่างนี้ยังดีกว่า ถ้าจะเข้า เข้าอย่างนี้ไม่ค่อยดี นี่น่าเสียเซนเต้ขาดทุน อันนี้ไม่มีปัญหาอะไรใช่ไหมรอดแล้วเนาะ หนึ่งสอง สามสี่ห้า หนึ่งสอง หนึ่งสองสามรอดแล้วแหละมั้ง นีน่าเดินให้เขาบ้านเขาอยู่ไม่กล้า invading อ่ะ อยู่ไปหาไปหาหนังสือเรื่องสัพยุทธ์ไร้เทียมทานมาอ่านด้วยเล่มหนึ่ง การบุกรูปแบบต่างๆไปอ่านด้วยการอ่านเนี่ยนะ ผมแชร์นิดนึงนะการอ่านหนังสือหมากล้อมเนี่ยมันช่วยหนึ่ง
ฟัง
ฝึกสมาธิ การอ่านการอ่านเนี่ยมันจะช่วยเราฝึกสมาธิมากๆแล้วเล่นเล่นหมากล้อมสัมพันธ์กับสมาธิด้วยโฟกัสสมาธิอ่านหมาก มันจะได้ควบคู่ไปในตัวเลย อ่านหนังสือหมากล้อมอ่ะ
นะถูกมา
แล้วทำตามนั้นอ่ะ มันจะได้หลายๆอย่างพร้อมๆกัน ได้ประโยชน์นะอ่านอ่านหนังสือหมากล้อมได้ได้ประโยชน์กว่าอ่านหนังสือปกติธรรมดานะ
เจอ ผม
อ่านหนังสือหมากล้อมคุณจะได้โฟกัสเรื่องของสมาธิสอง
มันไม่จำเป็นเดี๋ยวมันก็แห้ง
ได้ได้ปัญญาในเรื่องของการคิด
ไม่ใช่นะถ้ามันแห้งมันจะติดกัน
อ่านหนังสือทั่วไปตามปกติคุณจะได้ในเรื่องของสมาธิ
ของรถเป็นยังไง ป้าก็เห็นว่าของรถเป็นยัง
แต่ถ้าอ่านหนังสือหมากล้อมคุณจะได้ทั้งสมาธิและปัญญาคู่กัน คือการคิดอ่ะเออ
ติดก็ช่างมัน
เดี๋ยวนี้ให้เขาให้บ้านเขาฟรีเขาปิดบ้านฟรี
ไม่ ค่อยอ่ะ
แทนที่จะดูตัด แปลกๆเนาะ
ไม่เอาของแห้ง
อ๋อเชื่อมสามเหลี่ยมโง่ขาดทุนเหรอ
มาดู
ตายสิอ๋อไม่ตายเหรอ แพนดี้ลดบ้านดีนะ เดี๋ยวขอดูไปไปเร็วๆก่อน จริงๆจริงจริงๆน่าอ่านแบบไม่ค่อยเคลียร์ไม่ค่อยขาดเท่าไหร่ อ่าตอนนี้ ตอนนี้เม็ดเม็ดที่หน้าเดินมีเม็ดไหนหน้าเดิน ถามพี่อู๋อู๋เดินไหนเม็ดนี้ ข่าวน่าจะเดินไหนดี
อ๋อ ไม่ผมผมน่าจะเดิน เอส สิบสาม ก่อนก็ได้นะครูมันโดนตัดออกเพื่อน เอส สิบสาม พอได้ง่ายๆก็ได้
นี่เหรอ
เซนเต้แน่ๆ
ก็ได้โอเคคือน่าจะเดินแถวๆนี้หรือไม่ก็เดินที่
ใช่ เพราะว่ารู้สึกว่า
คิดว่าอยากจะ
พอ ได้
นี้ก่อน พอพอเขาเชื่อมแล้วอยู่ก็ค่อยเดินไปอีก อย่างเงี้ยแพนดี้ทำไง โดนสองเม็ดเนี่ยไปกระจุกแล้วเนี่ย แพนดี้ทำไงโดนสองเม็ดนี้
รอดยาก
ต้องมาดิ้นดิ้นรนรอดอีกอะ ใช่ไหมอยู่ก็ต้องมาดั้งดิ้นรนรอดอะ
ถ้าอันนี้เดิน เจ สิบสองได้ไหม
ตอนนี้ใช่ไหมคะ เจ สิบสอง ที่นี่เหรอ You can put it here and can connect
เอช สิบสี่
เดินนี่ก่อนเซนเต้ เซนเต้ป่ะ
เซนเต้ต้องรับ
รับใช่ไหมเราก็กลับมาเดินนี้
เดิน เอช สิบสี่
ชงต้วนที่นี่ใช่ไหม ต้วนใช่ไหมจาน แล้ว
แล้วก็เดิน เจ สิบค่ะ
เจ สิบ เจ สิบ เจ สิบ เดินนี่
แล้วก็เดิน เอช สิบเอ็ดค่ะ
You can cut ใช่ไหม เจีย หนีสื่อเลย
น่าจะไม่รอด
เนื้อไม่ใช่อยู่ไม่รอดธรรมดานะก้อนนี้ยังไม่รอดนะเนี่ยนีน่ากับนีน่ากับ จ้าจ้าคล้ายๆกันเลย อยู่ไม่เด็ดขาดพออยู่อยู่ไม่เห็นเลยพวก จังหวะ cross cut อะ จังหวะบวกแรงๆอะอยู่ไม่เห็นอะ คล้ายๆกันอย่างเงี้ยจังหวะเนี้ยพอโดนพอตุ๊บเดียวเนี่ยหลับเลยนะเนี่ย โดนดอกนี้เข้าไปนี่แทบจะสลบเลยอะ เนี่ย แต่ต้องระวังนะทั้งเอ่อทั้งแพนดี้แล้วก็ นีน่านะแพนดี้อยู่ต้องระวังเรื่องเรื่องพวกรอยแผลรอยตัดนะจริงๆอันตรายนะเนี่ย คืออยู่ยังมอง ไม่คือนีน่าอยู่ยัง ยังไม่เด็ดขาดพอถ้าอยู่เห็นเห็นจุดพวกนี้เนี่ยเซนเต้พยายามจะหาเซนเต้มองหาเซนเต้ เนี่ยเซนเต้เซนเต้อย่างเงี้ยแล้วยังไม่รอดทั้งก้อนเนี่ยอยู่มองดิอยู่วาดรูปวาดรูปเนี่ย เนี่ยกั้นรั้วเนี่ยตามแนวเส้นสีฟ้าเนี่ย ในหนึ่งวงใช่ไหมวงที่สองคืออะไรอยู่วงลากวงนี้ขึ้นมาหนึ่งวง เนี่ยวงที่สอง วงที่สามคืออยู่ไหนเนี่ยอีกหนึ่งวงวงที่สาม เนี่ย วงนี้อีกหนึ่งวง อยู่มองภาพเป็นวงกลมให้เห็นเป็นวงอย่างเงี้ย อยู่อยู่มองให้ไกลขึ้นขยายขยายมุมมอง มุมมองภาพให้มันไกลขึ้นอย่ามองแบบแค่จุดจุดใดจุดหนึ่ง แต่ขยายการมุมมองให้กว้างมากขึ้นอยู่ก็จะเก่งขึ้น ทั้งคู่นะ อืม นี้ก็พอไฟกันออกมาก็ อ่ะเขาได้ล้อมตับนี่ รอดเหรอ อ้าวจะรอดยังไงอ่ะ เป็นตาเจีย เนี่ยไปเดินทำไมอ่ะไม่ต้องเดินป่ะ มันจะรอดเหรอ เดินทะแยงก่อน เจีย แพนดี้ทำไง หรือหรือที่
เดิน บีสิบเอ็ด
โทษนะครับ เดิน บี สิบเอ็ด นี่ เขาก็เดินเบียดปิดเชื่อม อยู่เชื่อมใช่ไหมแล้วก็มาเดินทะแยง
หรือถ้าอันนี้ไม่เชื่อได้ไหม
เดินไหนครับ
ก็เดิน บี สิบสองก่อน
ติ่งที่นี่ไงก็จาน ก็ต้องคอนเน็กอยู่ดีป่ะ
ไม่ค่ะแล้วก็แบบเดินสี่เก้า หรือเดิน
เดินนี่อ่ะ
แปดสี่แปด
ซี แปด
เอาลงไม่พอครู
ที่นี้ป่ะ
แล้วก็มาล้อมปุ่มข้างล่างแทน
อ๋อจะฆ่ากลุ่มนี้อ่า
แบบ
กู๊ดค่ะมีจินโอเคนะมีจินตนาการ ดีค่ะงั้นเปลี่ยนมาเดินแทน
เบียดก่อนได้ไหมคะ
นี่เหรอ ตัด
บี แปด แล้วก็มาล็อก
อ่า แล้ว ก้อนนี้ก็คือตายหมด
อันนี้มันมีเดิน อี สิบหกอะค่ะ
ยี่สิบหกกินนี่ แทง ปิด ว้าว รอดพอดีอ่ะ เอาเขาตัดนี่อ่ะ กินครึ่งหนึ่ง แต่แพนดี้เดินแพนดี้แนวคิดโอเคนะครับรู้จักแลกเปลี่ยนดีนะ เออหนูรู้ข้อดีของเราคือเรารู้จักว่าเออถ้าเราเสียตรงนี้แล้วเราจะเอาตรงนี้คืนอะไรอย่างเงี้ย ก็ก็โอเคนะเป็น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 ของที่ดีเออ
ค่ะขอบคุณค่ะ
อืมอืมคือคือรู้รู้รู้ว่าเออถ้าเสียตรงนี้ไปฉันก็ได้ตรงนี้กลับมาฉันเสียตรงนี้ไปฉันก็ได้ตรงนี้มาคือยังมองออกว่า ตรงนี้ขาวก็อ่อนแอนะ ต่อให้ขาวตรงนี้รอดชีวิตกลับมาตรงนี้ฉันก็จะกินก้อนนี้แทน ถ้าเธอกินฉันฉันก็กินอันนี้แทนอะไรอย่างเงี้ย โอเคโอเคได้อยู่ นี่เป็นโค้ยักษ์นะโค้ที่แบบ อ๋อยอมกันไม่ได้นี่ต้องเชื่อมแล้วแหละอืม แล้วแพนดี้กินตรงนี้อ๋อฮะ จริงๆจริงๆแล้วตอนนี้ ถามว่าก้อนนี้ตายไหม ก้อนเนี้ยมองออกไหมว่ามันรอดหรือมันตายเหมือนตายเลยนะ
ผมว่าตายครู
เชฟ เขาเดินเชื่อมที่เนี่ยแพนดี้ตายเขาเนี่ย
สิบหกอ่ะ อืม
เชื่อมนี้น่าจะตายหมดนะ น่าจะตายหมดนะเป็นไปได้ว่าตายหมดนะครับแพนดี้ต้องมองให้เห็นด้วยนะ อันตรายนะอยู่สู้ๆอยู่ข้างบนนี้หน้าก็ไม่เห็น แพนดี้ก็ไม่เห็นนะ
ค่ะ
อืมต้องระวัง ตรงนี้ตายแล้วก็จะจบแล้วนี่หน้าก็ต้องเห็นอันนี้บางบางทีเรามองไม่เห็นก็ลำบากนิดนึง นะครับ โอเคมีมีอะไรถามอีกไหมครับ มีอะไรถามไม่ไหนไหม
ไม่มี